You're now listening to the InfoQuest Podcast. Stay on top of the latest finance, economic, and world news.
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง Weekly Highlight สัปดาห์นี้นะครับ จะพาคุณผู้ฟังมาเจาะลึกกับข่าวสารสำคัญ ในรอบสัปดาห์ประจำวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เริ่มต้นกับการสรุปภาพรวมตลาดหุ้นไทยในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ SET Index ปิดที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหกจุดสี่สี่ จุด เพิ่มขึ้น หกจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากสัปดาห์ก่อน โดยขารับกับแรงซื้อหุ้นไซส์ Big Cap ที่ส่วนใหญ่อยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ กลุ่มการแพทย์ และกลุ่มสื่อสารเป็นต้น เข้าสู่สัปดาห์ที่สองของเดือนมกราคมแล้วนะครับ แม้ว่าสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ในระลอกใหม่ จะสร้างความกังวลใจให้กับคนไทยเป็นอย่างมาก แต่เมื่อมาพิจารณาความเชื่อมั่นของผู้ลงทุน ที่มีต่อตลาดหุ้นไทยกลับส่งสัญญาณเชิงบวก สะท้อนจากแรงซื้อหุ้นไซส์ Big Cap หลายบริษัท ผลักดันราคาให้ฟื้นตัว ชี้นำดัชนีตลาดหุ้นไทยทะยานสู่จุดสูงสุดในรอบเกือบหนึ่งปีได้อีกครั้ง สำหรับปัจจัยบวกสนับสนุนความเชื่อมั่นของผู้ลงทุนในรอบนี้ นักวิเคราะห์หลายสำนักมีมุมมองที่คล้ายกัน คือการใช้มาตรการควบคุมการระบาดของรัฐบาล ไม่ได้ล็อกดาวน์ทั้งประเทศ แต่ล็อกดาวน์เพียงบางพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง ทำให้ภาพของความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อเศรษฐกิจค่อนข้างน้อยกว่าในช่วงแรกที่เกิดการระบาด รวมถึงยังมีกระแสข่าวด้านบวกจากกรณีที่รัฐบาลเตรียมนำเข้าวัคซีนต้านเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เข้ามาในไทยรอบแรกภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ นับว่าเร็วกว่ากำหนดเดิมคือราวเดือนพฤษภาคม ทำให้ผู้ลงทุนส่วนใหญ่คลายความกังวล และหันมาโฟกัสกับปัจจัยต่างประเทศ ที่จะมีผลต่อการไหลเข้าของเม็ดเงิน fund flow ในระยะถัดไป โดยเฉพาะประเด็นด้านนโยบายของนายโจไบเดน ประธานาธิบดีของสหรัฐคนใหม่ที่มีแผนเพิ่มภาษีเงินได้นิติบุคคลจากระดับ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ กระทบโดยตรงต่อกำไรบริษัทจดทะเบียนในสหรัฐ ขณะที่ล่าสุดตัวเลขการจ้างงานในสหรัฐกลับออกมาย่ำแย่กว่าที่ตลาดคาด ทำให้นักวิเคราะห์เริ่มคาดเดาและตั้งคำถามว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐในรอบใหม่จะออกมาได้เร็วกว่าที่คาด และมีโอกาสเพิ่มวงเงินมากกว่าแผนเดิม เพื่อมาใช้กระตุ้นเศรษฐกิจในยุคของนายโจไบเดนหรือไม่ นายธวัชชัย อัศวพรไชย รองกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ เอ เอส แอล ประเมินภาพรวมของ SET Index ในรอบสัปดาห์นี้ มีโอกาสทะยานขึ้นไปทดสอบที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุด และนอกเหนือจากปัจจัยบวกต่างๆที่สนับสนุนความเชื่อมั่นแล้ว อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ต้องจับตาคือการรายงานผลประกอบการปิดงวดสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นำร่องโดยกลุ่มธนาคารพาณิชย์ ที่จะมีอิทธิพลต่อบรรยากาศการลงทุนในช่วงปลายสัปดาห์นี้ต่อเนื่องไปถึงสัปดาห์หน้าด้วยครับ
เราประมาณการ SET Index ปีนี้ไว้ในกรณีที่ base case base case ในที่นี้คือ อย่างที่ผมพูดไว้ในเรื่องราวของ ของตัววัคซีนที่จะได้รับมันคือเดือนพฤษภาคมถูกไหมฮะ base case ของเราอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสอง จุดถึง แปดสิบห้า จุดแถวๆนั้น
อืม
ปีนี้นะ base case
ครับ
แต่พอถ้าถ้าวัคซีนมาเร็วกว่าเดือนพฤษภา คือตอนนี้ตามข่าวก็คือเดือนกุมภาพันธ์ กรณีนี้น่าจะเป็น best case ละ best case นี้ SET Index จะอยู่สูงกว่านี้หน่อยหนึ่งอันนี้อย่างที่ผมพูดแค่นี้ก่อนสำหรับปีนี้เป้าปีนี้ถ้าถ้าสมมติว่าในสัปดาห์นี้มีแรงขายทำกำไรลงมาเราให้ support ที่สำคัญคือ หนึ่งพันห้าร้อย จุด ไม่ได้ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย จุด SET Index ยัง sideway up อยู่
ครับ
นะครับยังคงเป็นสัปดาห์นี้นะเป็นอย่างนั้นอยู่ส่วนแนวต้านที่เรามองตอนนี้เองเนี่ยก็จะมีอยู่ที่
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุด นะครับอาจจะ อาจจะได้เห็นที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดนะครับอาจจะได้เห็นนะแต่ก็คิดว่าถึง
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดเองเนี่ยน่าจะถูก take profit ออกมานะครับอยู่พอสมควรแล้วการ take profit ก็เป็นการรอในเรื่องราวของผลประกอบการ กลุ่มธนาคารนะ
อืม
นะครับแล้วก็ไปรอดูกันอีกทีนึงว่าจะเกิดการคาดการณ์กลุ่มธนาคารอย่างไรกันบ้างเราก็ต้องคาดการณ์กันว่ากลุ่มธนาคารเองเนี่ย มุมมอง ก่อนหน้านี้กับตอนนี้เนี่ยแตกต่างกันอย่างชัดเจนเงินปันผล รอบผลประกอบการสิ้นปีไม่ได้ถูกขอความร่วมมือให้งดจ่าย
อ๋อ ครับ
ใช่ไหมประเด็นนี้อย่าลืมกัน
ครับ
ที่เขาดาวลงมาดาวลงมาหนึ่งเพราะว่ามันมี ก่อนหน้านี้ที่เขาลงมาช่วงกลางปีนะ
ครับ
ถึงถึงช่วง quarter สามเพราะว่าหนึ่งก็ไม่ได้เงินปันผลสองก็กังวลใจในเรื่องราวของผลประกอบการที่จะถูกกดดันโดย เอ็น พี แอล ที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้นมา
อืม
นะครับแล้วก็แบงก์เองก็อาจจะมีปัญหาแต่จริงๆแล้วแบงก์ไม่มีปัญหาเพราะงั้นเนี่ยเพราะงั้นเราก็ต้องไปดูนโยบายการจ่ายเงินปันผลของแต่ละธนาคารมาประมาณเท่าไหร่คุณก็จะประมาณการ dividend ออกมาได้
อืม
แต่ถามว่าจะประมาณการจ่ายที่เราประมาณการไว้ในบทวิเคราะห์พื้นฐานเปล่าน่าจะใกล้เคียงน่าจะใกล้เคียงนะนี่นี่คือสิ่งที่ประมาณการกันไว้ ทีนี้พอจ่ายเงินปันผลได้แล้วเรามามองดูของผลประกอบการปีนี้
ครับ
ผมเปรียบเทียบตอนแรกแล้วว่า ระลอกแรกกับ second wave เนี่ยมันต่างกันเยอะ
อืม ครับ
ถูกไหมฮะเพราะงั้น ระลอกแรกเรามีล็อกดาวน์ทั้งประเทศระลอกนี้เราไม่มี แล้วก็ถึงแม้ว่าตัวเลขมันจะเพิ่มขึ้นก็จริงแต่แต่เราก็เข้าใจเขาเยอะ
ครับ
ถูกไหมฮะแล้วก็
ครับ
วัคซีนกำลังจะใกล้มาเพราะฉะนั้นถ้าวัคซีนมาเดือนกุมภาพันธ์จริงเนี่ยการปรับประมาณการผลประกอบการกลุ่มธนาคารจะดีขึ้น
อืม
เพราะงั้นกลุ่มธนาคารก็ก็ยังเป็นกลุ่มที่ยัง sideway up อยู่เราต้องตอบอย่างนี้ว่า sideway up อยู่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะขึ้นอย่างเดียว
อืม
เขาอาจจะมีอะไรที่ที่ที่ปรับตัวลงมาได้บ้างอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งที่ที่น่าจับตาดูในช่วงปลายสัปดาห์แล้วก็ต่อเนื่องไปสัปดาห์หน้า
ครับ
อันนี้เราให้ hold medium term ต่อเนื่องไปแต่ถ้าใครจะซื้อก็คงจะแนะนำซื้อได้แต่ก็ต้องซื้อเล่นรอบเอานะ
อืม
คุณผู้ฟังสามารถรับฟังข่าวเศรษฐกิจการเงินและการลงทุน และประเด็นที่น่าสนใจรอบโลก เพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อินโฟเควสท์ ดอท ซีโอ ดอท ที เอช รวมถึงผ่านช่องทาง Facebook Twitter YouTube ไลน์ Official และ ไลน์ Today เพื่อให้คุณไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญในระหว่างวัน และนี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารสำคัญในรอบสัปดาห์ และพบกันใหม่อีกครั้งในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
You're now listening to the InfoQuest Podcast. Stay on top of the latest finance, economic, and world news.